มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศนะคะมาทอดหมูกันค่ะพี่น้อง หมูทอดเกลือนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็มี มีน้ำพริกนะคะพี่น้ำพริกปลาร้านะพี่น้องสับ สับแล้วก็ สับแล้วก็มาผัดเองนะคะพี่น้องทำเองนะปลาร้าก็ทำเองแล้วก็ สับใส่เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะพี่น้อง แล้วก็เอามาผัดนะพี่น้อง มากินกับผักนะคะพี่น้องมีแตงกวามีกะหล่ำ มีมะเขือนะคะพี่น้อง แล้วก็มีหมูทอดค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทำข้าวกันอยู่ประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้อง เอาก็ให้พี่น้องดูนิดเดียวว่าเช้าๆก็เลย ครัวมันเล็กแค่ว่าไม่ถ่ายไงพี่น้องแล้วก็ต้มผักกะหล่ำกับมะเขือนะคะพี่น้อง แล้วก็นี้อันนี้ให้พี่น้องดูนี่ปลาร้าเหมือนกันแต่ว่าคนละอย่างกัน อันนี้ปลาร้าผัดนะคะพี่น้องใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดงนะคะพี่น้องทำเองทำปลาร้าเองแล้วก็มาผัดนะพี่น้องนี่ นี่นะคะปลาร้าผัด อันนี้อันนี้เจลปลาร้าซื้อมาแต่เราก็เอาน้ำพริกปลาแห้งใส่ด้วยนะคะพี่น้องเพราะมันเค็มไปนะ เอาพริกปลาแห้งที่พี่สาวตำมาแล้วเอามาใส่ด้วยกัน นี่ครับพี่น้อง และอันนี้ก็มีพี่น้องนี่ ผักสลัดแตงกวาพี่น้อง ผักมันแพงมากเลยพี่น้อง คิดถึงบ้านนอกนะบ้านนอกผักถูก บ้านเราอะเนาะ แล้วก็มีหมูทอดเกลือนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องทานข้าวด้วยกันค่ะอยู่ประเทศต่างประเทศนะคะมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ร้อย ทานหมูก่อนพี่น้องอืมหมูทอด หมูทอดเกลือ อืมอร่อยพี่น้องทอดกรอบๆ อืม แตงกวา ใช้มือเลยพี่น้องอร่อยกว่าเนาะ นี่เล่นมือเลยพี่น้อง นี่มันต้องมีข้าวเหนียวแต่ว่า กินบ่อยๆไม่ได้พี่น้องอืดท้องไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ กินแล้ว กินเยอะข้าวเหนียวร้อนในพี่น้อง นานๆกินทีได้ นี่ก็อยากกินนะพี่น้องแต่ว่า แล้วแต่คนชอบแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าอีสานบ้านเราคนที่โตข้าวเหนียวเขาต้องกินข้าวเหนียวนะพี่น้องถ้ากินข้าวเหนียวเขาจะไม่อิ่ม เดี๋ยวเราโตมากับข้าวเจ้า เราก็เลยว่า <coughs> ข้าวเจ้าเรากินง่ายแต่ข้าวเหนียวก็อยากกินนะคะแต่นานๆกินทีโอเคได้อยู่พี่น้อง อร่อยมากค่ะข้าวเหนียวเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องมือสมัยแต่ก่อนเขากินมือนะพี่น้องเนาะ โอ้โอ้โอ้ อืม นี่พี่น้องอะไร เจียวปลาร้าสักหน่อย ปลาร้าผัดทำเองอันนี้ทำเอง ทำ ทำเองแล้วก็มาสับเองนะพี่น้อง อืม หอม หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องกระเทียมหอมแดง หอมมาก แซ่บหลายพี่น้อง กะหล่ำต้ม กะหล่ำต้มแล้วเนี่ย ทำปลาร้ากระปุกน้อยเท่านี้พี่น้องทำแล้วก็เรามาสับหมดเลยนะสับแต่เครื่องหมดเลยนะพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมพริกแห้งแล้วก็มาผัดนะพี่น้องถ้าอยากกินแล้วก็ผัดแค่นี้พอพี่น้อง ใส่กระปุกไว้ในในตู้เย็นเลยค่ะแค่นี้พี่น้อง ไม่เหม็นหอมพี่น้องหอมเพราะว่าทำเอง หอมมาก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม กะหล่ำต้มอร่อยมาก นี่มะเขือ เขือต้ม เขือแค่กินเยอะพี่น้องมันไอไออยู่นะมันจะไออีกไหมเนี่ย นี่ผักแค่นี้แหละโอเคนะพี่น้อง มันหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด อร่อยมากพี่น้อง ไปหาผักได้มาแค่นี้เนี่ยพี่น้อง โอ้คิดถึงบ้านนอกนะบ้านเราเนาะผักถูกเต็มหลังสวนบ้านเลย อืมคันมือ เกลือไปแล้ว อันนี้ไม่สุกแต่อันนี้สุก หมูทอดเกลือ หมูทอดเกลือยังแซ่บหลายนะพี่น้อง อืม เล่นมือแซ่บหลาย ผักสลัดเราเอามาแช่ไว้ก่อนนะพี่น้องเราก็ล้างทีละใบนะ กลัวมันมีพยาธิมีอะไรในเนี้ยล้างแช่นานๆ ก็ล้างทีละใบ อยากกินมะระสดๆนะพี่น้องเนาะไปกัดโอ้โหกรอบๆอร่อยนะพี่น้องเนาะ อืม ไม่มี เราจะเดินไปตลาดทานแดงนะพี่น้องไปซื้อมะระสดมาไว้กิน มะระขี้นกอ่ะ ชอบกิน ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หมูทอดกับข้าวไรเบอรี่ อืม อร่อยมากพี่น้องอร่อยในสามโลกเลย <laughs> แซ่บหลายนะพี่น้อง อืม แตงกวาแก่ช่างมันก็อร่อย ผักมันแพงเนาะ ก็อย่างดีพี่น้อง เอฟ ซี เมืองนอกนั่งสาร ผักแพงแพงพี่น้องสงสารพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เมืองนอกมะละกอ พี่น้อง เอฟ ซี ว่าลูกเป็นพันเลยอยากกินส้มตำไม่ได้กินพี่น้องบอก ฟังแล้วสงสารมากเลย มะละกอแพงอยู่เมืองนอกโอ้โหสุดยอดเลย ถึงบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ เกิดไปอยู่ก็สู้ๆนะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้รวยๆทุกคนแหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ลงใน YouTube แล้วก็ลงใน Facebook ด้วยนะคะพี่น้อง ลง Facebook ด้วยก็ลง YouTube ด้วยนะคะพี่น้องสองช่องค่ะ หาเพื่อจะได้ผ่านกฎนะคะพี่น้องจะได้จะได้มีรายได้นะคะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังไม่ผ่านกฎเลยค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะพี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะพี่น้อง ก็อิ่มแล้วนะคะพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะ พี่น้องคนไหนที่ ตอบคอมเมนต์ไม่หมดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องไม่ได้ยิงนะคะแต่ว่าบางทีเลื่อนแล้วมันก็ไม่เจอ ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ บาย